ตกหลุมรัก คำคำนี้ คือบางสิ่งที่ผมอาจเข้าใจได้ แต่ก็คงทำได้แค่จินตนาการไปเท่านั้น ทุกๆสิ่งที่เคยเห็นมาในชีวิต ทุกๆอย่างที่เคยคิด มันกลับยุ่งเหยิงไปหมด เหมือนกับว่าเราได้เกิดใหม่เลย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเรื่องแบบนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวเราอย่าแย่แล้ว ตาตาของพวกเราสบกัน นี่เราจ้องมากไปเหรอ มีผู้หญิงที่น่ารักขนาดนี้อยู่บนโลกด้วยเหรอ เธอจะคิดว่าเราน่าขนลุกไหมนะ โลกของเธอคงแตกต่างกับโลกของเรามาก
ขอโทษด้วยนะคะ
เอ๊ะ คะคุณหมหมายถึงผมเหรอ
ค่ะ ขอเสียมารยาทหน่อยนะคะ
อ๋ออ๋อ
นี่ค่ะ มันติดอยู่ที่หลังคุณนะคะ
เออว่าแล้วเชียว ว่าทำไมคนที่เดินผ่านถึงทำหน้าขำขันกันกว่าปกตินะเอ้ย
เป็นอะไรไหมคะ
เรื่องปกติครับ แล้วคุณไม่ขำเหรอครับ
ทำไมฉันต้องขำด้วยล่ะคะ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอเธอ ในขณะที่คนอื่นเมินเรา หรือแม้กระทั่งหัวเราะเราอยู่ห่างๆด้วยซ้ำ แต่เธอกลับตรงเข้ามาที่เรา
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าขำอะไรนะคะ
อ๋อขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่อุตส่าห์มาบอกกัน
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร
ความตั้งใจและดวงตาคล้ายผลึก เพียงแค่เศษเสี้ยวของความทรงจำของเธอ
คุณ
จนได้มาพบกับเธออีกครั้ง
มีอะไรหรือเปล่าคะ คุณโคกะ
เอ๊ะอ๋อไม่ครับ ผมแค่คิดอะไรเพลินไปหน่อยน่ะ ขอโทษครับ นานแล้วนะ ตั้งแต่จำเรื่องนั้นได้ ไปกันเลยไหมครับ
ค่ะ
มันราวกับความฝันที่ได้เดินข้างกับคุณเมกุโระแบบนี้ แต่วันนี้มัน เป็นวันที่ดีที่สุดเลย ขอบคุณแม่มากๆเลยครับ วันเทศกาลดอกไม้ไฟและชุดยูกาตะ แต่สำหรับเราคงเป็นไปไม่ได้ที่จะฝันอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้
เราไปหาอะไรกินกันไหมคะ
ครับ สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ระหว่างเดทกับคุณเมกุโระ ยังไงก็เถอะ กี่ครั้งแล้วนะที่เราเห็นอะไรแบบนี้ คนเยอะจังเลยนะที่นี่เนี่ย เมื่อเราไปที่คนเขามักจะเดทกัน เราจะมีอาการประหม่าแบบสุดๆเลย ใกล้ได้เวลาดอกไม้ไฟเริ่มแล้วล่ะ แต่จุดเยี่ยมๆโดนแย่งไปหมดเลยอะ เอ่อ ถ้าเป็นตอนนี้ผมมักจะดูดอกไม้ไฟอยู่ที่ระเบียงบ้าน โอ้โห
เราจะไปดูกันที่บ้านคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเราสามารถดูได้จากที่นั่น
อืม แต่ก็มาไกลถึงนี่แล้ว พ่อแม่เราก็อยู่บ้านด้วยสิ พิเศษ ความมืดมิด ความชื้น และความอึดอัด เพราะสิ่งเหล่านี้ผมถึงเกลียดฤดูร้อน แต่ตอนนี้ผมสามารถสนุกกับมันได้แล้ว อยากจะสนุกกับงานเทศกาลอีกสักหน่อยนะครับ
ค่ะ
อ๋อ ดอกไม้ไฟเริ่มแล้ว โห ดูใกล้ๆแบบนี้ดีกว่าที่คิดนะเนี่ย เฮ้ย นี่นาย อย่ามัวแต่ยืนเฉยๆสิ มันอันตรายนะ อะ ขอโทษครับ เฮ้ย ยังจะมีที่ไหนดูได้อย่างสะดวกบ้างนะ
คุณโคกะ ทางนี้ค่ะ
เอ๊ะ หอ สุดยอดเลย มองเห็นได้ชัดเจนเลย
จริงๆ แล้วคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักที่นี่กันหรอกค่ะ เพราะมันค่อนข้างไกลนิดหน่อยนะคะ
เฮ้แล้วคุณเมกุโระรู้ได้ไงครับ
มีใครบางคนบอกฉันมาค่ะ
แฟนเก่าแหงเลย แต่เราเองก็ไม่ได้สนใจอะไรแบบนั้นหรอก คุณเมกุโระ ขอบคุณที่บอกผมนะครับ ทั้งดอกไม้ไฟ และคุณเมกุโระกำลังส่องประกาย โดยมันเป็นอะไรที่สวยงามมากจริงๆ ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้เรียนรู้อะไรจากคุณเมกุโระตลอดเลยนะครับ
แต่ฉันจำไม่เห็นได้เลยนะคะ ว่าสอนอะไร
ไม่หรอกครับ ไม่ใช่อย่างนั้นเลย ตั้งแต่ที่พวกเราเจอกันครั้งแรก พวกเขาเกินความคาดหมาย ถึงอย่างนั้นได้โปรดมองมาที่ผม เมื่อผมอยู่กับคุณ และคุณเมกุโระ ผมตกหลุมรักคุณแบบสุดหัวใจ ผมได้กลายเป็นสิ่งที่ผมอยากเป็น อะ อะ ไอเรื่องแบบนี้ หรือ หรือผมไม่ควรทำกันนะ
ทำได้อยู่แล้วค่ะ
ในคืนนั้นทำให้ผมรู้สึกตัว ความรู้สึกที่อยากจะรู้จักคนรักให้มากกว่านี้ เอ๊ะ เรา เราควรดูมันไม่ใช่เหรอครับ ด-ดอกไม้ไฟน่ะ
ก็พวกมันสวยนี่คะ
ครับ นั่นสินะครับ ในคืนที่ท้องฟ้านั้นสวยงามสุดๆ ขอขอบคุณผู้แปล
ขอขอบคุณผู้แปล
คุณโทโมซามะ
คุณโทโมซามะ